เศรษฐีวิลสัน เป็นไม้ประดับ มงคล โชว์ใบอีกชนิดหนึ่ง ที่นิยมปลูกประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือน เมื่อหลายสิบปีก่อนเชื่อกันว่า บ้านใดที่ปลูกต้นเศรษฐีวิลสันแล้วออกดอก แล้วก็ต้นสูง ยิ่งสูง ยิ่งนำความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวย มาให้ผู้ปลูก ปัจจุบันก็ยังนิยมปลูกประดับอยู่นะคะ เป็นต้นไม้มงคลที่ปลูกเลี้ยงง่าย โดยนิสัยเขาโดย แล้วเขาชอบ ร่มลำไร ถ้าอยู่ในร่มลำไร ใบก็จะเขียวสวยสด แต่ถ้า รับแดด แดดส่องปะทะโดยตรงหรือว่ารับแดดเต็มวันอย่างกระถางนี้นะคะ รับแดดเต็มวัน ใบก็จะมีเหลืองบ้าง แต่ก็ยังงามอยู่นะคะ เพื่อนๆคะ ก็ยังงามอยู่ เลี้ยงง่าย ลืมรดน้ำเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะมีไม่สดใสบ้างในใบของเขา แต่ว่าไม่ตาย หรือว่าบางที แค่ตัดลำต้นของเขา แล้วก็สับเป็นท่อนๆวางทิ้งไว้ตาม ร่มไม้ เขาก็จะงอกต้นใหม่ออกมาจากท่อนลำต้นที่เราสับ ก็สามารถแยกไปปลูก เป็นไม้กระถางก็งาม ปลูกลงดินก็งาม การให้น้ำ ถ้าดูแลดีๆก็3วันให้น้ำครั้งหนึ่ง รดน้ำครั้งหนึ่ง ก็จะเขียวสวยงาม การให้ปุ๋ยให้เป็นปุ๋ยคอก บำรุงดีๆนี่ใบอย่างใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆคะ แต่ว่าข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับเศรษฐีวิลสันนะคะ ยางของเขา เวลาสัมผัสผิวหนัง ก็จะแสบคัน แล้วก็ เวลาเราสัมผัส ยางหรือว่าใบของเขาก็คือห้ามใช้มือมาสัมผัสหรือว่าขยี้ตา เป็นอันตรายอย่างมาก แต่ว่าคนเลี้ยงต้นไม้นะคะ เพื่อนๆคะ ก็จะ เวลา ที่จะตัดแต่งหรือตัดต้นให้เขา งอกต้นใหม่ออกมาให้สวยงามก็จะใส่ถุงมือใช้ถุงมือ เพื่อป้องกัน ยางของเขา ก็บอกเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อนๆคะข้อควรระวังคือยางของเขาเป็นอันตรายต่อผิวหนัง เมื่อสัมผัสก็จะแสบคัน แล้วก็ระวังไม่ไปสัมผัสหรือขยี้ตา เวลาที่เราตัดแต่ง ต้นของเขา นี่เลยค่ะ ยิ่งต้นใหญ่ ขนาดเท่าแขนเลยนะคะ ต้นแบบนี้ตัดเป็นท่อนๆไปปลูกขยายพันธุ์ใหม่ได้เยอะเลยนะคะ ถ้าอยากได้กระถาง หนึ่งมีหลายๆต้นก็ วางเป็นท่อนๆเลยค่ะ หน้ากระถางเลยใช้ดินกลบนิดนึง สักพักเขาก็จะ งอกต้นใหม่ออกมา ด้วยใบที่เขียวงาม ดูแลง่ายไม่ต้องอะไรนักหนา ก็ทำให้เศรษฐีวิลสัน เป็นที่นิยมปลูกประดับแล้วก็ ความเป็นไม้มงคลชื่อที่เป็นมงคลของเขานะคะ เพื่อนๆคะบาง เชื่อกันว่าเวลาที่เขาออกดอกก็จะ นำความโชคดี มาให้ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็ โชคดีจริงๆนะคะ เวลาเขาออกดอกก็ไม่ใช่ว่าเขาจะออกดอกง่ายๆ ถึงแม้บางทีเลี้ยงไม่รู้กี่ปีเขาก็ไม่ออกดอกนะคะ แต่พอเราจะโชคดีก็ออกดอกมาให้ได้เชยชมแล้วก็ให้ได้ลุ้น เป็นแบบนั้นนะคะ คนรักต้นไม้ ปลูกต้นไหนก็รักทุกต้น แบ่งปันประสบการณ์นำมาเล่าสู่กันฟัง การเลี้ยงเศรษฐีวิลสัน เลี้ยงง่ายปลูกขยายพันธุ์ ในจำนวนอันรวดเร็ว ง่ายๆ เวลาออกดอกก็ มีลุ้นนะคะ เพื่อนๆคะมีลุ้นนะคะ ส่วนมากก็จะนิยมปลูกใส่กระถางแล้วก็วางตาม จัดสวนตามที่ต่างๆของมุมสวน หรือว่าจะปลูกลงดินเลย ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ พอต้นเขาอายุมาก ก็จะ ทิ้งใบข้างล่างหมดอายุก็จะเห็นลำต้นแบบนี้ก็สามารถตัด ไปขยายพันธุ์ใหม่ได้ในจำนวนอัน รวดเร็วมากมาย หรือท่านที่ชอบต้นสูงก็ปล่อยไว้อย่างนี้เขาก็ไม่ตายนะคะ เพื่อนๆคะก็ยังงามเหมือนเดิมนะคะ เลี้ยงง่ายจริงๆเศรษฐีวิลสัน ถ้าชอบให้เขาใบเขียวสด ก็วางกระถางไว้ในที่ร่มรำไรเขาก็จะเขียวสดตลอดปี ใบเขียวเด่นสวยเด่น อยากให้ใบเงางามก็ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็งามทั้งปีค่ะเพื่อนๆค่ะ